พบกับรายการข่าวเมาส์สุดมัน ตั้งแต่ดึกยันเช้า รวบรวมข่าวสารทุกแห่ง รู้ข่าวเช้าก่อนใครกับพิธีกรที่จะมาคุยข่าวแบบฉบับคนอารมณ์ดี เจาะลึกแวดวงกีฬาทั้งไทยและเทศ เมาส์แซบมันเป็นกันเอง แฉลึกแฉลับวงการบันเทิง กับคลิกมันยันเช้า
TVPOOL SPECIAL
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง เรื่องของความรักนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยจริงๆ โดยเฉพาะความรักของคนในวงการบันเทิงที่เดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิกว่าแต่จะมีคู่รักคู่ไหนบ้างนะ ที่เขาขายเป็นคู่รักลุ้น return ตามมาดูกันเลย เริ่มที่คู่แรกพูดเลยค่ะว่าน่าเสียดายสุดๆสำหรับความรักของสาวปอยตีชดากับหนุ่มเอ็มพีรพงษ์ที่คบหาดูใจกันมาให้เราอิจฉาได้นานถึง 4 ปี ทั้งคู่กลายเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก แต่เพราะความที่สาวปอยกำลังสนุกกับธุรกิจส่วนตัว แถมยังมีงานในวงการทั้งในและต่างประเทศเข้ามาเพียบทำให้คู่นี้ต้องถอย step คนละก้าว มาถึงความรักของสาวโบวี่อัธมากับหนุ่มลูกครึ่ง BKPN ที่เคยระหองระแหงกันเพราะความแตกต่างกันหลายๆด้าน ส่วนหนุ่มบี้ก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ แม้ตัวจะอยู่ไกลถึงเกาหลีก็ตามมาง้อขอคืนดีไม่เว้นแต่ละวัน เป็นอดีตคู่รักในวงการบันเทิงที่หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีการ return เกิดขึ้นไหมนะ ปิดท้ายที่คู่ร้างคู่ล่าสุดอย่างสาวแก้วจริญญาที่ออกมาสัมภาษณ์ถึงความรักระหว่างเธอกับหนุ่มป้องณวัฒน์พร้อมกับน้ำตาคลอเบ้าเพราะฝ่ายชายเล่นหายออกไปจากชีวิตเธอเฉยๆไม่ติดต่อมาตลอด1 เดือน งานนี้หลายคนก็อดที่จะสงสารสาวแก้วไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มป้องที่ขึ้นชื่อนักเรื่องเจ้าชู้แต่พอมาเจอสาวแก้วก็เหมือนจะถอดเขี้ยวถอดเล็บแถมมีภาพหวานจีจ๋ามาให้เห็นกันบ่อยๆงานนี้คงได้แต่ลุ้นอยู่ห่างๆแล้วนะ
ทีวีพูล Special
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง ถ้าให้พูดถึงหนุ่มหน้าตี๋ยิ้มหวานขวัญใจสาวๆ หน้าตาขี้อ้อนคงต้องนึกถึงใครไปไม่ได้นอกจากหนุ่มอเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธเพราะความฮอตจนต้องดึงตัวมาทำความรู้จักกับหนุ่มคนนี้กันเลย อเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธเกิดเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2532 จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา เข้าสู่วงการบันเทิงจากการ casting โฆษณาต่างๆ รวมทั้งยังเป็นพระเอก MV และมีละครเรื่องแรกในเรื่องแผนร้ายพ่ายรัก ซึ่งหนุ่มอเล็กก็สวมบทบาทได้อย่างน่ารักฝุดๆไปเลยจ้า และเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้แจ้งเกิดเต็มตัวอีกครั้งในละครเรื่องกวนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลที่นำเสนอรักต่างวัยของเลขารุ่นน้องกับเจ้านายสาวรุ่นพี่แถมยังหล่อไม่เบาจนสาวๆกรี๊ดทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียว นอกจากผลงานละครแล้วยังมีผลงานภาพยนตร์อีกด้วย อย่างเรื่องคุณนายโหที่ประกบคู่กับซุปตาสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตเล่นได้น่ารักน่าหยิกจนบรรดาสาวๆแย่งกันกดไลค์กด love ถูกใจหนุ่มอเล็กกันยกใหญ่เลยทีเดียว แฟนๆ คนไหนที่รักที่ชอบหนุ่มหน้าตี๋ยิ้มหวานคนนี้ก็อย่าลืมติดตามผลงาน รับรองค่ะว่าติดอกติดใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างแน่นอน ยังไง TVPOOL Special ก็ขอ confirm จ้า
ทีวีพูล Special
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง ผู้หญิงเมื่อเข้าสู่การเป็นแม่คนแล้ว แม้ว่าจะไม่มีเวลาดูแลตัวเองเหมือนเก่า แต่ก็ห้ามที่จะหยุดดูแลตัวเองให้สวยพริ้งอยู่เสมอนะคะ ดูได้จากบรรดาคุณแม่ดาราอย่างสาวหลายคนที่แม้จะเป็นคุณแม่แล้ว แต่ก็ยังสวยเลิศสมบูรณ์แบบอยู่เลย จะมีใครบ้างตามมาดูกันดีกว่า เริ่มที่คุณแม่นางเอกตลอดกาลจากวิกหมอชิตอย่างสาวกบสุวรรณันท์ปุณกันที่หลังจากห่างหายไปจากวงการสักพักเพื่อทุ่มเทเวลาให้ซุปตาตัวน้อยน้องณดาวัย3 ขวบที่กำลังช่างพูดช่างคุยและล่าสุดค่ะสาวกบกำลังตั้งครรภ์บุตรคนที่2แล้วมีกำหนดคลอดกลางปีนี้โอ้ยขนาดท้องที่2แล้วนะยังสวยเป๊ะเหมือนเดิมช่างน่าอิจฉาจริงๆ ต่อด้วยสาวอ้อมพิยดาจุฑารัตนกูลเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่จอมขยันของวงการบันเทิงเลยทีเดียวที่ตั้งแต่เริ่มตั้งท้องน้องนาวาจนท้องใหญ่ใกล้คลอดก็ยังทำงานเป็นปกติตอนนี้น้องนาวาลูกสาวสุดเลิฟของแม่อ้อมก็มีอายุครบ2 ขวบแล้วบอกได้เลยค่ะว่าคุณแม่อ้อมยังสวยไม่ส่างเลยนะ ปิดท้ายที่สาวเป้ยปานวาดบุญยรัตน์กลินที่หลังจากหายหน้าหายตาไปทำหน้าที่ภรรยาและคุณแม่อยู่พักใหญ่ตอนนี้ก็ได้กลับมารับงานในวงการบันเทิงให้เราได้เห็นกันบ้างแล้ว อีกทั้งยังมีงานถ่ายแบบกับลูกชายสุดหล่อน้องโปรดวัย2 ขวบรอให้น้องโปรดโตอีกหน่อยก็คงจะกลับเข้ามาวงการเหมือนเดิมก็แหมทั้งยังสาวยังสวยแบบนี้จะให้อยู่แต่ในบ้านได้ไงเนาะสาวเป้ย